ทำให้เราเจ็บปวดตลอดชีวิต เป็นเว็บไซต์ที่เผยแพร่บทความธรรมะ หนังสือธรรมะ ความบันเทิงธรรมะ ตลอดจนเป็นชุมชนสนทนาธรรมะของเพื่อนในชุมชนที่ศึกษา แลกเปลี่ยนความรู้ ความเข้าใจ และประสบการณ์ชีวิตที่มีคุณค่า ตลอดจนเป็นที่รวบรวมร้านอาหารเจทั่วไปทั่วประเทศไทย ธรรมสถาน และหนังสือแจกฟรี ดังรายการย่อๆจากบทความธรรมะ หนังสือธรรมะ รวมทั้งบริการที่น่าสนใจ อาทิ บันเทิงธรรมะ เช่น เพลงธรรมะออนไลน์ เซียมซีเจ้าแม่กวนอิม วอลเปเปอร์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อีการ์ดธรรมะ แชทธรรมะนะครับ สมัยนี้เขาคงจะมีการพัฒนาขึ้นแล้ว ธรรมะคงจะไม่ที่พระที่วัดอีกแล้วนะครับ ชุมชนเพื่อนและศูนย์ธรรมทาน คลิกที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ไอ ดี ขออภัยครับ เอ็ม ไอ เอ็น ดี ซี วาย บี อี อาร์ ดอท ซี โอ เอ็ม ขอบคุณครับ